อือหือก็ แรกก็กัดเลย อือหืออืออุ้ยหลุด อุ้ยไม่หลุดเว้ย นึกว่าหลุดเหยื่อเหยื่อหลุดออกมาข้างนอก โอ้ยได้แล้ว เหยื่อหลุดออกมาข้างนอก <laughs> นึกว่าปลาหลุด เดี๋ยวครับนะฮะ โอ้โห ปากบนฉีกเลย <laughs> นี่ครับแล้วนะ ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ อ้าว gripper หนีปากบนเลย ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ สามสี่ขีด กัดกบยางแก้คันสีชมพูนะครับ ทีแรกนึกว่าหลุด เพราะ เพราะ body มันหลุดออกมานี่เลย มัน body มันแยกกับแยกกับกบยางหลุดจากตัวกบยางมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยประกอบใหม่ ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ กบยางแก้คัน สีชมพูครับ สาย พี อี ก็ ของจินดามณีครับ พี อี สองจุดห้า เหนียวนุ่มลื่นตีไกล ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ